ดีค่ะทุกคนตะกี้ ทำคลิป ถ่ายดูตั้งแต่แรกแล้วแหละ เก็บเชอรี่นะคะ นี่ อันนี้น่าจะได้เป็นครึ่งโลแล้ว อยู่บนต้นยังเยอะนะ นี่ค่ะ เชอรี่เรา ต้นเดียว แต่ว่าลูกดก เก็บแบบ นี่ค่ะ แต่ว่าไม่เก็บหมดนะคะ ไว้เก็บกินพรุ่งนี้มั้ง เดี๋ยวเก็บไปกินไม่ทัน ไม่ค่อยมีใครกิน ผลไม้เยอะค่ะในสวน สดๆเลยนี่เต็มตะได้เยอะค่ะ เป็นครึ่งโลแล้วค่ะ เก็บไปกินไป นี่นกกิน สุก ทีนี้เราจะเก็บไว้ในสวนบ้างเนาะเนี่ย ที่ยังเหลือเนี่ยป่าปลาย ค่ะย้อนแสงนิดนึง แต่ว่า เอาไว้ติดต้นไว้ เดี๋ยวเวลาเดินผ่านจะได้ไว้เด็ดกิน นี่ค่ะพอสุกแล้วแต่ว่ากินไม่ทันเนาะก็ไม่อยากเด็ดเยอะ นี่ค่ะ ต้นก็ สูงท่วมหัวยื่นมือแล้ว แล้วก็ทรงพุ่มนี่ก็ประมาณ3 เมตรนะ สูงก็3 เมตร แต่ลูกดกนะได้เป็นตะกร้าเลย เดี๋ยวเก็บที่นั้นก่อน เก็บแค่นี้แหละ เอาไว้บนต้นมั่ง สวยๆ อ่ะ เก็บไปก็กินไม่ทัน ตื่นเต้นนะคะ นานๆกลับบ้านแล้วแบบผลไม้เยอะมาก ค่ะ มะม่วงกระดก ค่ะ ตรงนู้นน้ำมะม่วงแต่ยังไม่ได้ไปเนาะ นู้น นู่น นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ไปดู ค่ะ เดี๋ยวจะไปห่อขนุนด้วยค่ะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์เลยนะคะ นี่ พาเก็บเชอรี่ แต่สวนเรามีต้นเดียวนะ ได้เป็นตะกร้าเลย แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ